รู้รู้ว่าตัวเองเจ็บแต่ก็พยายามปั๊ม ปั๊มปั๊มแฟนขึ้นมา ไม่ลาได้ไหม เดี๋ยวพี่กลับไปหาที่บ้าน หยิบจับอะไรไม่ทันเลยแล้วหลุดลงไปในกอไม้
ค่ะ
ไม้ไม่ใช่ไม้ที่นี่นะไม้เหมือนใบไม้อะมันไปถมเศษซากด้วยกันอะ มันพี่ก็เลยไม่เจ็บมาก เร็วเร็วมากเลย จังหวะแซง
คือพี่อ้อมไม่ได้นอนถูกไหม
ใช่ ไม่ได้นอน พี่ก็นอนกึ่งหลับกึ่งตื่นไม่ นอนนอนแต่ว่าตอนช่วงรถมัน แซงออกไปอะ
ค่ะ
รู้สึกตัวแล้ว
อืม
คว้าแล้ว แต่ไม่ไม่ทันสักคน
คือมันเร็วมากเลยใช่ไหม
เร็ว แล้วพี่ก็พยายามดึงแฟนออกมาปั๊มหัวใจเป่าปากแต่ก็ยื้อไม่ได้
เจ็บอยู่เหมือนกัน
รู้รู้ว่าตัวเองเจ็บ แต่ก็พยายามปั๊ม ปั๊มปั๊มแฟนขึ้นมา ก็เลยได้ดั้งหักแล้วก็ เท้าไม่รู้ไปโดนอะไร หักเหมือนกัน
ทั้งสองข้างเลยข้างขวาหัก
ข้างข้างนี้หักข้างนี้ถลอกเฉยๆแล้วก็เจ็บตรงไหล่
อ๋อแต่ข้างขวา อ๋อ
ช่วงลงแรกๆแน่นหน้าอกแล้วก็มีเลือดไหลออกจากจมูก
ค่ะ
แต่ก็พยายามช่วยคนอื่น
ตอนนั้นที่ว่ารถมันเร็วเนี่ยเรารู้สึกได้เลยใช่ไหมว่ามันเหมือนแบบ
แซง
มีเบรกไหม
ไม่เบรกเลย แซงแซงซ้ายออกไอ้แซงขวาออกไปแล้วก็รีบตบเข้าซ้าย แต่ไปชน barrier ข้างตรงกลางก่อน
ค่ะ
ชนแล้วมันก็เลยทำให้รถมันเสียหลักพลิก
รถบัสคันนี้มีคนขับกี่คนคะพี่อ้อ
สองคนค่ะ มาเปลี่ยนตอนที่ขึ้นเขา เปลี่ยนคนขับ ที่แรกน่าจะเป็นคนมีอายุขับหน่อย
ค่ะ
แล้วมาเปลี่ยนให้วัยรุ่นขับ
ตั้งแต่แรกจนเปลี่ยนเนี่ยคนขับขับรถยังไงบ้าง
กระตุกมากเลยค่ะ หาเกียร์ก็ไม่เจอ เพราะว่าพี่เป็นคนขับรถเกียร์กระปุกอยู่แล้วไง พี่รู้ไงว่าถ้าเกิดเหยียบคลัตช์ไม่สุดมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้ มันจะมันขึ้นเสียงโชว์เลยตืดเลย ถ้าเป็นเกียร์กระปุก สิบปีแล้วกะว่าจะไปจดปีหน้า ก็คุยกันว่าจะไปจด เพราะว่าก็ยังไม่ได้แต่งด้วย เกียร์ก็มาเสียกัน ไม่ลาได้ไหม เดี๋ยวพี่กลับไปหาที่บ้าน